สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Mister Riddell กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ เราพบมาพบกับช่วง Sleep Bully ก็คืออ่ะเมื่อวานนี้พวกผมทำแต้มกันก็เห็นว่าทางนู้นเขาชอบทำแต้มแล้วเปลี่ยนสลับกิลไปแล้วไปดันแต้มให้อีกกิลนึงขึ้นมาเพื่อที่จะอาจจะอยากตบให้พวกผมลงไปอยู่อันดับสามผมก็เลยเออหลักการนี้ดีว่ะผมเอาบ้างดีกว่าเดี๋ยวดูนะนี่กิลนี้ดูแต้มสิ เก้าแสน ตอนแรกพวกเขาหยุดทำไปแล้วนะกิลเนี้ยเขาหยุดทำกันไปแล้วแต่พอผมลงเอาไอ้วมาขึ้นมาพวกเขาเห็นเขาก็เลยดันแต้มกันหนักเลยจากที่เห็นนี้คือเขาได้หนึ่งล้านหนึ่งเพราะว่าถ้าตามหลักแล้วเขาดันแต่ต้นเขาจะได้ประมาณไม่เกินล้านห้าอย่างถ้าดันแบบสักสี่สิบนาทีหลังเขาก็จะได้ประมาณล้านสองไม่เกินนี้ซึ่งพวกผมเล็งเห็นตรงนี้เรียบร้อยแล้วผมก็เลยลองไปดันอีกกิวหนึ่งให้เพื่อความสนุกส่วนตัว ก็อยากจะถามง่ายๆเลยนะไม่ดันแล้วหรอโนหนึ่งเคียวอ่ะโธ่ไหนว่าอยากได้ที่หนึ่งไงแล้วนี่อะไรเอ่ยไหนดูซิมีอะไรอีกเราไปดูกันว่าเคียวเขาจะได้ที่เท่าไหร่เอ่ยก็ไม่ที่หนึ่งนี่ ไหนเดือนที่แล้วเขาบอกว่าอยากโดนโนหนึ่งตบตอนนี้เป็นไงบ้างโดนตบล่วงไปแล้วไกลด้วยลึกเลยอ่ะเขาคง step ช้าไปนิดนึงอะมั้งอุ้ยไม่นิดดิช้าไปต้องวีนึงเลยนะโอเคครับก็เอาตามนี้ตัวที่อ่ะผมดันแต้มให้เขาใช่ไหมอ่ะดูเลยสองคนถ้าหากว่าพวกผมสองคนเนี้ยย้ายกลับเข้ากิวเดิมในระหว่างที่ดันแต้มพวกผมจะอยู่ที่สองล้านกว่าซึ่งแต้มขนาดนั้นคือตามไม่ทันแล้วนอกจากว่าคุณอ่าพวกนั้นเขาจะมีสักสิบคนแล้วดันรวดเดียวอ่ะอันนั้นทันแน่สำหรับผมแล้วผมเลิกทำเพชรไปแล้วผมทันแต้มอย่างเดียวเดี๋ยวเพชรค่อยไปหาทางฟาดเอามันง่ายกว่าแล้วก็ที่เหลือใครอยากได้ rune God of War Wisdom Silver Jackpot ผมมีขายเป็นเงิน M ก็ ฝากไว้เท่านี้ ลาก่อนบ๊ายบาย เห็นไหมครับนี่ขนาดอีกวันหนึ่งนะครับเขายังได้ประมาณล้านสองเลยยังไม่ถึงล้านสามเลยนะฮะนี่กิวผมผมไม่ได้ออนนี่อยู่ที่ประมาณเก้าแสน งั้นมาดูกันว่าเขาทำแต้มเท่าไหร่นี่ประมาณสองแสน สองแสนนี่ก็น่าจะประมาณสักชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันชั่วโมงครึ่งถ้าดูจากลักษณะอย่างนี้แล้วน่าจะทำเพชรมาก่อนลงนะฮะก็ตามนี้ครับเขามีแค่นี้แหละเขาได้แค่นี้ <laughs>
So you better start running. You can't control it in my bones. I'm coming for the, coming for the. Coming for the throne.